ไปไล่ที่โคนกันต่อเนื่องเลยนะครับบริเวณคอสะพานคลองคาซัดหมู่สิบสามตำบลท่าศาลานี่แหละครับ มีแม่ค้าผลไม้เนี่ยนำดินมาทุ่มในเขตทางหลวงตั้งเพ่งค่ายผลไม้เป็นเวลาหลายเดือนแล้วก็มีการร้องเรียนกันนะครับ
อืม
จากกรณีมีการร้องเรียนของชาวบ้านบริเวณคอสะพานคลองคาซัดฝั่งมุ่งหน้าไปยังอำเภอศรีชนนะครับเขตท่าศาลาไปยังศูนย์ดำรงธรรมนครเนี่ยเพื่อให้เลที่ว่าปัญหาเป็นปัญหาเอาดินมาทุ่มกันนะครับวางแป้งใกล้ผลไม้รถสัญจรไปมาเนี่ยต้องลำเส้นจราจรกันอีกครั้งนะครับเกือบชนกันทุกที่กับรถที่ส่วนไปมานะครับบางครั้งก็จอดซื้อกันกระทันหันนะครับ
อืม อืม
ทำให้รถที่ตามมามีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุอันตรายบางครั้งก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับทำให้เดือดร้อนแก่คนใช้รถใช้ถนนและประชาชนที่อยู่เขตแถวนั้นครับ
แล้วก็ปัญหานอกจากเรื่องจราจรและพี่เบาเกลี้ยงเขาบอกว่ายังมีปัญหาอีกนะเพราะว่าจากการท่มที่ดินในเขตทางหลวงแล้วก็ตั้งแผงค่ายผลไม้กันนี่ค่ะอีกหนึ่งปัญหาที่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านคือการทิ้งขี้ยาแล้วก็จุดไฟเผาขี้ยากันค่ะ
อ๋อ ครับ
แน่นอนว่าทิ้งขี้ยาถึงมันก็ซอกปรอกและพอจุดไฟถึงก็มันเม่นไปรอบๆค่ะที่สำคัญบริเวณดังกล่าวเนี่ยอยู่แขกับแม่น้ำกันบางทีก็ขี้ยาก็ไล่ลงในคลองพนันเลยนะ
อืม ครับอืม
ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชแขวงทางหลวงนครศรีธรรมราชที่หนึ่งอำเภอท่าศาลาองค์การบริหารส่วนตำบลท่าศาลาแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเขาก็ได้มีการไปลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็แก้ไขปัญหาด้วยการติดตั้งราวและตลอดแนวนะคะเพื่อป้องกันการรุกล้ำแนวโดยแขวงทางหลวงนครศรีธรรมราชที่หนึ่งอำเภอท่าศาลาเขาก็มีการจัดเก็บขี้ยาปรับปรุงภูมิทัศน์อะไรให้เรียบร้อยโดยองค์การบริหารส่วนตำบลท่าศาลาก็พอปรับปรุงทำอะไรเสร็จค่ะตั้งแต่นั้นมาก็เรียบร้อยดีไม่เกิดเหตุในลักษณะดังกล่าวแล้วค่ะ
อ๋อ ครับฟังเสียงของท่านผอ.กองฉังกันเลยครับ
ค่ะ
คือหลังจากอำเภอได้รับร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมมาได้แจ้งอบตเข้ามา ขุดขนขยะที่ว่าเอกชนได้มาขายสินค้าบริเวณนี้ออกจากบริเวณริมลำคลองโดยใช้รถขุดมาขุดแล้วก็ ขุดขนไปทิ้งครับผม
อันตรายนะบางทีไปลำไปในเขตโน่นนะรถที่ผ่านไปมาก็ต้องลบแพงนะคะเกิดอุบัติเหตุกันแล้ว
ครับ ครับ คนที่ค่ายบางทีก็อินนาทีทำเลนมอส้มเลยใต้ต้นไม้ร่มรื่นนะน้องยิงออมก็ลงไปค่ายกันเลย
อืม ค่ะ ค่ะ